ท่านเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องการเพิ่มยอดขายและขยายพื้นที่การขายไหม การคีย์ข้อมูลทีละรายการใช้เวลานานต่อลูกค้าหนึ่งราย และจากการเขียนที่เร่งรีบอาจผิดพลาด ส่งผลให้ธุรการคีย์ผิด ข้อมูลผิดพลาด Bplus Van Sales ช่วยให้พนักงานขายสามารถ Repeat Order ด้วยการดึงข้อมูลการขายลูกค้าเดิม ยืนยันจำนวน ก็สามารถบันทึกและพิมพ์ใบส่งของได้ทันที ลดการกรอกข้อมูลซ้ำซ้อน ทำให้กระบวนการขายสะดวกและรวดเร็ว ข้อมูลถูกต้อง ลดเวลาและเพิ่มเวลาในการขยายพื้นที่ขายได้มากขึ้น เริ่มใช้โปรแกรมนี้วันนี้ เพิ่มประสิทธิภาพการขายของคุณทันที การใช้งาน Bplus Van Sales จะช่วยให้พนักงานขายทำงานได้เร็วขึ้นและถูกต้อง ลดข้อผิดพลาด และเพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ ไลน์ แอทเซลบีพัท